หาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาสอนการโหลด เอฟ สอง กันนะครับ วิธีการโหลดก็เข้าไปเว็บของ เอ เอฟ นะครับผมแล้วก็มันจะเขียนว่าไม่ใช่ดาวน์โหลดสิอ่าดาวน์โหลดก็ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดก่อนนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าดาวน์โหลดก่อนแล้ววิธีสมัครนะครับวิธีสมัครเข้าไปตรงนี้นี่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 เนี่ยครับ ก็ใส่ไปนะครับรหัสของคุณนะครับ แล้วก็พาสพาสนะครับ แล้วก็อีเมล อีเมลหรือโทรศัพท์จะเป็นอีเมลนะครับ อีเมลก็ต้องไปสมัครก่อนนะครับ มันจะให้ยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ถ้าไม่ยืนยันก็เล่นไม่ได้นะครับ ต้องไปยืนยันในอีเมลหรือโทรศัพท์นะครับ วิธีสมัครอีเมลก็สมัครนี่เลยครับ แต่น่าจะเป็นโทรศัพท์จะง่ายกว่าครับ เนี่ยเขียนไปเลยเบอร์ แล้วก็มันจะส่งรหัสไปที่โทรศัพท์ให้ยืนยันนะครับ ก็สมัครเข้ามาแล้วก็ไม่ใจแล้วก็เขียนในนี้ก็ตามนี้เลยเอ้ยตามนี้แหละ A อะไรเนี่ยอ่ะก็ประเทศไทยนะครับ ก็แค่นี้กดสมัครไปเอากดตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครไปนะครับ ต้องยืนยันด้วยครับไม่ไม่ว่าจะอีเมลหรือโทรศัพท์ก็ต้องยืนยันนะครับ ไม่ยืนยันมันจะเข้าไม่ได้ครับ ก็มีแค่นี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบขอบคุณครับผม